สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่ สามสิบ พฤษภาคมวันจันทร์นะครับ ช่วงเวลาประมาณ สามโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับผมของค่าย Toyota นั่นคือเจ้า Toyota Innova สองจุดแปด จี Crysta สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีดำคันนี้เลยนะ เพิ่งปรับสภาพเสร็จเรียบร้อย คันนี้นะฮะ สเปคนี้เป็นตัว สองจุดแปด ดีเซลนะฮะ Minor Change สองพันสิบเจ็ด ตอนเปิดตัวไปนะฮะ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดแปด จี Auto ราคาตอนเปิดตัวป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับใช้งานไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโล ราคาเหลือพิเศษนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ สไตล์ SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับของค่าย Toyota นั่นคือเจ้า Toyota Innova Crysta สองจุดแปด จี Auto สองพันสิบเจ็ด นี่ครับ ตรงหน้าผมนี้เลยนะฮะ วันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะ สีดำหล่อๆเลย นี่แหละครับผม ปรับสภาพให้เรียบร้อย สีดำหล่อๆเลยนะฮะ สองจุดแปด จี Auto สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาเหลือเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ จากราคาเปิดตัว หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สองจุดแปด จี Auto เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ ตัวบล็อกเดียวกับ Fortuner เลยนะครับ สวยๆเลยคันนี้ สีดำหล่อมากนะครับ เป็นตัว SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับ ราคาย่อมเยาน่าสนใจนะครับสำหรับคันนี้ นี่นะครับ เป็นรถ SUV สไตล์ครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ที่น่าใช้งานนะครับ จากราคาล้านกว่าเหลือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับ ไม่มีกอใหม่ สองจุดแปด จี Auto Diesel สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีดำนะฮะ เรามาดูโครงสร้างรอบคันของเจ้า Innova สองจุดแปด จี Crysta คันนี้กันนะครับ สองพันสิบเจ็ด สีดำนะฮะ เป็นรถสไตล์ SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดแปด ลิตรดีเซลออโต้ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็มาพร้อมรูปลักษณ์ดีไซน์นะครับ ที่สวยงามนะครับ มีความเป็น luxury ในในเรื่องของการดีไซน์ แล้วก็การใช้งาน ภายในเป็นเบาะ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับผมโลโก้ต่างๆอยู่ครบ ด้านหลังนะครับผมก็จะมีโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลย มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะฮะ นี่ครับ ด้านบนหลังคานะครับ ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณแบบ shark fin นะครีบฉลาม หลังคาเดิมโรงงานนะครับ หลังคาเดิมๆนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับเครื่องกับสี หรือว่าผิดกฎหมายตัดต่อมาแต่อย่างใดนะฮะ สภาพรถพร้อมใช้งานนะครับ สวยๆเลยคันนี้ นี่ครับ สองจุดแปด จี นะครับคันนี้เป็นตัวกลางนะฮะ โดย Toyota Innova ตัว Crysta จะมี สาม รุ่นด้วยกันตอนเปิดตัวนะครับ จะมี สองจุดศูนย์ อี นะซึ่งเป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็ตัว สองจุดแปด จี แล้วก็ตัวท็อปน่าจะเป็น สองจุดแปด วี นะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น แต่คันนี้เป็นรุ่นตัวกลางนะฮะ สองจุดแปด จี ราคาค่าตัวของเขาตอนเปิดตัว หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วันนี้ใช้งานไปเดิมๆอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ ใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ Innova Crysta สองจุดแปด จี Auto สองพันสิบเจ็ด สีดำนะครับ ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว สวยนะครับ น่าใช้งานนะครับ ราคาประหยัดด้วยนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ บล็อกเดียวกับ Fortuner เลยนะฮะ สองจุดแปด นะครับ ดีเซล นี่ฮะ กำลังเหลือๆเลยนะครับ ขับสบายนะครับ ภายในห้องโดยสารกว้างนั่งสบายนะครับ เป็นรถสไตล์ SUV เจ็ด ที่นั่งนะฮะ เหมาะสำหรับครอบครัว นะฮะ เบาะสามแถว นะครับ รายละเอียดตัวล้อนะฮะ เดิมๆนะครับ เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับ ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ ดิสหน้าดัมหลัง แล้วก็ตัวโครงสร้างรอบคันนี้เดิมๆนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับเครื่องกับสีมานะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ครับ ก็มาพร้อมระบบไฟ multi-reflector นะครับ ไฟสปอตไลท์ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะครับ บริเวณคู่กับไฟสปอตไลท์ด้านล่างจะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะ สเกิร์ตรอบคันนะครับ คันนี้สวยงาม นี่ฮะ รายละเอียดภายนอกก็เดิมๆเลยนะฮะ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ สวยงาม นี่ครับ ล้ออัลลอยเดิมๆนะครับ ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆเลย นะครับ คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นด้วยนะ เป็นยางดันลอปนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นเลยนะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนยางนะครับ ใช้ยาวๆนะครับ สอง ปีเป็นอย่างต่ำ นะครับ ล้อแม็กก็ไซส์มาตรฐานเลย สิบหก นิ้ว นะครับ ล้อแม็ก สิบหก นี่ครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะฮะ มือจับนะครับเป็นสีดำนะครับ ส่วนด้านในนะฮะเรามาดูโครงสร้างด้านในกันหน่อยนะครับ นี่ครับ สำหรับด้านในก็จะเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับ เบาะแถวที่สามก็พับเก็บแขวนข้างเหมือนสไตล์ Fortuner เลยนะครับ แต่ครั้งนี้จะเป็นตัวสไตล์แวนนะฮะ SUV สไตล์แวนเจ็ดที่นั่งนะฮะ ดีไซน์ก็สวยงามโฉบเฉี่ยวนะฮะ ใครชอบรถสไตล์แวนคันนี้นะตอบโจทย์เลย เครื่องยนต์ดีเซลนะ เครื่องยนต์ตัวบล็อกเดียว Fortuner เลยนะฮะ ตัวเบาะจะมีลวดลายแบบนี้นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าก็จะมีลวดลายแบบนี้เป็นเอกลักษณ์เป็นดีไซน์เฉพาะตัวของเขาเลย นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ สวยงาม นี่ครับ มาพร้อมชุดเครื่องเสียงนะครับของ Toyota เลยนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี ต่างๆ พวงมาลัย multifunction นะครับ ครบเลยนะฮะ สวยงามนะครับ ก็สามารถเลือกการขับขี่ได้ทั้ง Eco Mode นะครับ แล้วก็ Power Mode นะครับ แล้วก็มีระบบการลื่นไถลให้ด้วยนะครับ สวยงาม ระบบ Air นะครับ เป็น Air Auto นะครับ Air Auto หน้าจอนะครับ นี่ครับ มีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม สวยงาม แล้วก็มีที่วางแก้วสองฝั่งตรงนี้นะครับ เป็นที่วางแก้ว นี่ครับ ซ้ายและขวานะฮะ ที่วางแก้วนะครับ สวยงามนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ ราคาย่อมเยา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ จากราคาเปิดตัว หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ เหลือราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว SUV เจ็ด ที่นั่งที่น่าใช้งาน Toyota innova crysta สองจุดแปด จี Auto สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับ ไมล์เดิมๆนะครับ ไม่มีกลับไม่มีกอนะฮะ ใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ อยากได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เอาไว้ใช้งานเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ผมว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ราคาหายไปเป็นครึ่งเลยนะครับ จากราคาล้านสองนะครับล้านสองสามหมื่นห้าพันเหลือนะครับหกแสนห้าหมื่นเก้าพันเองนะครับ บนเพดานนะครับก็จะมีตัวไฟ Ambient Light นะครับตรงนี้ แล้วก็ระบบแอร์นะฮะเพดานก็จะเป็นออโต้ด้วยนะครับนี่ครับ เหมือนตัว Fortuner เลยนะครับ เหมือนตัว Fortuner เลย ระบบแอร์เพดานจะเป็นออโต้นะครับตรงนี้ รถสวยนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะจะมีตัวที่วางแก้วต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรถครอบครัวเนาะนี่ครับ เป็นสไตล์ SUV รถครอบครัวอเนกประสงค์ก็จะมีที่วางแก้วน้ำเอาไว้ทานอาหารด้านหลังเบาะได้นะครับ แล้วก็มีลูกเด็กเล็กแดงนะครับนี่ครับส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าทานอาหารในรถในระหว่างที่กำลังเดินทางนะครับ สะดวกสบายมีที่วางแก้วให้ด้วยนะฮะจะมีแผงด้านหลังเบาะจะเป็นตัว box set ตรงนี้อยู่นะครับผมสำหรับวางอาหารวางเครื่องดื่มนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วก็พับเก็บเหมือนเดิมนะครับตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้ลงนะครับปุ๊บอ่านี่ครับพับเก็บเหมือนเดิม ถ้าต้องการใช้ก็กางออกมาแค่นั้นเองนะฮะนี่ครับ สวยงามไม่ได้ใช้ก็เก็บนะครับ กดปุ๊บนี่ครับก็เป็น box set สำหรับเด็กๆนะครับผมเอาไว้ทานอาหารในรถก็เป็นรถที่สไตล์ Luxury พอสมควรสำหรับตัว Innova Crysta นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด จี Auto สองพันสิบเจ็ด นะฮะน่าใช้งานได้ยางใหม่ สี่ เส้นเลยนะครับยางดันลอป สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ เส้นนะบริเวณแผงประตูก็จะมีตัวล็อกเด็กให้ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะล็อกเด็กถ้าเราปลดลงมานะครับก็ไม่สามารถเปิดประตูรถได้จากด้านในนะครับจะเปิดเฉพาะด้านนอกได้เท่านั้นนะครับกันเด็กเปิดรถนะครับอ่าก็เป็น safety นะครับในการใช้งานนะครับเพิ่มความปลอดภัย นี่ฮะ ด้านหลังนะครับไฟท้ายเดิมๆเลยฮะดีไซน์สวยงาม โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ Innova Crysta นะครับเป็นตัว สองจุดแปด จี Auto Diesel นะครับ สองพันสิบเจ็ด นี่ครับมีเซ็นเซอร์ให้ด้านหลังนะครับแจ้งเตือนการชนนะเวลาถอยก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับ สวยงามนี่ครับสเกิร์ตรอบคันนะครับ ฝาท้ายบริเวณตรงนี้ตรงกลางนะฮะก็จะเป็นปุ่มกดแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับเป็นฝาท้ายยังไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมเป็นแบบแมนนวลอยู่นะครับเป็นปุ่มกดแล้วก็เปิดสวิงขึ้นมานะครับ ก็เป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับตัวเบาะก็จะคล้ายคลึงกับตัว Fortuner นะครับเพราะว่าตัวแบบเบาะแถวที่สามเนี่ยเป็นเบาะแบบพับเก็บแขวนข้างนะห้าสิบ ห้าสิบ นะครับส่วนตัวเบาะแถวที่สองก็สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ เลยนะครับ หัวน็อตฝาท้ายเดิมนะครับผมไม่มีถอดไม่มีขันไม่มีเปลี่ยนนะฮะเหลี่ยมเดิมคมชัดนะครับน็อตเดิมตะเข็บเดิมนะครับฝาท้ายไม่เคยมีการไปถอดไม่เคยมีการไปยุ่งกับมันนะครับเดิมๆเลยนะฮะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยซีลเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆนะผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับตัว SUV เจ็ดที่นั่งนะครับจากราคา หนึ่งล้านสองแสน หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทตอนเปิดตัวนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ สองจุดแปด จี Auto หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทวันนี้นะครับใช้งานไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะฮะรถ สองพันสิบเจ็ด ราคาเหลือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับตอนเปิดตัวของเขาจะมีสามรุ่นด้วยกันนะครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ อี เป็นแมนนวลนะครับแล้วก็ สองจุดศูนย์ อ่า สอง สองจุดแปด จี Auto แล้วก็ สองจุดแปด วี ตัวท็อปสุดนะครับ น่าใช้งานนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ สองจุดแปด จี Auto นะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับเหมาะสำหรับครอบครัว ถ้าอยากหารถราคาเบาๆนะครับผมเอาไว้ใช้งานนะครับ สมรรถนะและก็การขับขี่ค่อนข้างดีเลยเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับตัว Fortuner เลยนะครับ นี่ฮะ ก็ถูกปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับเป็น Minor Change สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Fortuner เลยเอามาใส่ในเจ้า Toyota Innova Crysta คันนี้นะครับผม สองจุดแปด จี Auto Diesel สองพันสิบเจ็ด นะฮะราคาก็เย้ายวนใจด้วยนะฮะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับน่าใช้งานนะครับเป็นรถสไตล์ SUV นะครับมีความเป็น Luxury นะครับเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่ง นะครับสวยงาม นี่เลยฮะ หกกไก่กไก่นะครับสามเจ็ดหนึ่งห้า นะฮะราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับรถ SUV เจ็ดที่นั่งนะสไตล์ครอบครัว นี่ครับสีดำหล่อๆเลย นะครับสีดำหล่อๆเลยนะครับ ดูสุขุมนะครับดูเรียบหรูดูดีนะฮะสีดำนะฮะ เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่ครับ สวยงาม นะครับ สวยงาม ราคาก็ย่อมเยาวด้วยนะฮะราคาน่าสนใจนะครับคันนี้หกกว่าๆเองนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับจากราคาที่ผมแจ้งไปนะฮะลองไป search ดูได้นะฮะตอนเปิดตัวเนี่ยตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทสำหรับรุ่นนี้นะครับ สองจุดแปด จี Auto นะครับวันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองน่าใช้งานตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแขนแล้วก็มีที่วางแก้วนะครับเป็น soft touch แบบนี้ นะเวลาไม่ใช้ก็เก็บพับ นะฮะด้านหลังนะฮะพรมนะฮะเดิมๆจาก Toyota ก็อยู่ครบเลย นี่ครับแล้วก็ตัว power outlet นะครับ เอ ซี นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ นะครับสวยงามนะครับ นี่ฮะน่าใช้ครับน่าใช้ตัวล็อกเด็กนะฮะจะมีซ้ายและขวาเลยนะฮะประตู แถวที่สองนะฮะซ้ายและขวาเลยเป็น safety นะครับ นี่ฮะ ฝั่งคนขับนะครับผมฝั่งคนขับ นี่ครับ พวงมาลัยก็เป็นระบบ multifunction นะครับสวยงาม นะครับพวงมาลัย multifunction ตัวเบาะนะครับสภาพเดิมๆนะฮะเบาะไม่มีขาดไม่มีแตก นะลวดลายของเขาก็จะเป็นลวดลายแบบนี้นะครับ ดีไซน์ออกมามีความเป็น luxury แล้วก็มีตัวไฟ ambient light บนหลังคาด้วยระบบแอร์เพดาน auto ด้วยนะครับ กุญแจนะส่วนกุญแจก็จะเป็นรีโมท นะครับเป็นรีโมทบิดสตาร์ทแบบนี้นะครับเหมือนตัว Revo นะครับเหมือนตัว Revo นะครับตัวนี้นะครับ อ่าเราลองมาสตาร์ทรถดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Innova นะครับ Crysta สองจุดแปด จี Auto สองพันสิบเจ็ด นะครับ จากราคาล้านสอง นะครับจากราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับวันนี้เหลือราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับนี่ครับเลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆนะครับไม่มีกลับไม่มีกอ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน โลนะครับเลขไมล์เดิมนะครับไม่มีกลับไม่มีกอใช้งานเดิมๆเลย นะครับใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับคอนโซลสวยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดแปด จี นะครับออโต้ดีเซล สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ก็เป็นตัวบล็อกเดียวกับ Fortuner เลยนะฮะคันนี้ นี่ครับ สวยงามนะครับ จากราคาหลักล้านนะฮะเหลือ หกแสน กว่าบาทนะครับ จากราคาหลักล้านเหลือ หกแสน กว่าบาทนะครับน่าใช้งานแผงประตูก็จะมีตัดขอบเป็นสีเงิน silver นะครับแล้วก็มีดำเป็น no black หรือว่าดำเงานี่ฮะแบบนี้นะครับสวยงาม สวยงามนะครับ พื้นก็สะอาดดีนะครับ บริเวณ scuff plate ต่างๆ ก็เรียบร้อยดีนะครับ นี่ครับตัว box set นะครับ ตัวแผงที่วางเครื่องดื่มและอาหารก็จะมีให้ครบเลยนะครับ ด้านหลังเบาะ นะฮะสวยงามคันนี้ นี่เลยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ นี่ครับ ตัวจอนะฮะหน้าจอก็จะเป็นตัวจอ touch screen นะครับ เป็นจอ touch screen นะครับ ตัวนี้ นะก็พวงมาลัย multifunction นะฮะสามารถลดเสียง volume ที่พวงมาลัยได้ เลือก channel วิทยุ นะครับ รับคำสั่งเสียงบลูทูธได้นะครับ ครบเลยนะฮะ พวงมาลัยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัว Eco Mode Power Mode กันลื่นไถล มีที่วางแก้วที่ใส่ของนะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือเป็นแบบเบรกมือ manual นะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ ไฟส่องเก๋งนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไฟส่องเก๋งนะครับ จะเป็นสี warm light นะครับ ผมนวลๆนี่ครับ ไฟส่องแผนที่ต่างๆนะครับตรงนี้ก็ปรับระดับไฟได้นะฮะตรงนี้นะฮะปรับระดับไฟเพดานตรงนี้นะครับ นี่ครับ ระดับไฟเพดานนะฮะก็มีไฟส่อง แผนที่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะระบบระบบแอร์ นะฮะเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับ เพดานนะครับ ปรับออโต้ได้นะฮะเพิ่มระดับความแรงระดับความแรง นะครับ แล้วก็ตัวระดับไฟนะฮะเราสามารถปรับได้นะฮะ ปรับระดับความเข้มของแสงไฟได้นะครับ นี่ฮะ นะครับไฟ ambient light นะครับ ก็มีความเป็น luxury นะครับ นี่ครับ มีความหรูหรา ความเป็น luxury สำหรับตัว Innova นะโฉม สองพันสิบเจ็ด ตัว Change นะฮะ สองจุดแปด จี Auto Diesel นะครับเป็นตัว Innova Crysta นะครับผมน่าใช้งาน นะฮะย้ำนะครับจากราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน วันนี้ราคาเหลือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สองจุดแปด จี Auto Diesel นะครับ สองจุดแปด จี Auto Diesel นะครับโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ สวยๆเลยคันนี้น่าใช้งานใครสนใจใครหารุ่นนี้อยู่ใครอยากได้รถครอบครัวนะครับสไตล์ SUV เจ็ด ที่นั่ง นะครับ นี่ครับคันนี้ตอบโจทย์เลยในราคา หกแสน กว่าบาทนะครับ ในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสวยงาม ไปไหนไปเป็นครอบครัวนะครับ จุได้เป็นครอบครัวเลยนะฮะแล้วได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วย สองจุดแปด จี Auto Diesel นะฮะเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Fortuner เลยนะฮะ สองจุดแปด จี Diesel Auto นะครับ ใครสนใจเพิ่มเติมอย่างไรนะครับแจ้งเข้ามาได้เลย นะครับคันนี้นะฮะปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามีการเก็บงาน checklist แบบละเอียด final นะครับก่อนส่งมอบให้อีกรอบหนึ่ง สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะต่างจังหวัดกรุงเทพปริมณฑลไม่สะดวกเข้ามาดูรถจริงนะฮะสามารถโอนจอง ห้าพัน บาทล็อกรถไว้ แล้วเตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับเรามีเจ้าที่บริการ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะฮะเพียงท่านจองไว้แล้วก็เตรียมเอกสารไว้รอได้เลยนะครับนี่ครับ Toyota innova crysta สองจุดแปด จี Auto สองพันสิบเจ็ด จากราคาเปิดตัว หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ วันนี้เหลือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ คันนี้สวยๆ น่าใช้งาน นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลด้วย สองจุดแปด ดีเซลนะครับ น่าใช้งาน สีดำนะครับ ดูเท่ๆ ดูสุขุม นะครับ เข้มๆดีนะฮะ นี่ครับ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟ ระบบแอร์ให้พร้อมก่อนส่งมอบแน่นอนนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ นะฮะ สามสิบ พฤษภาคม นะครับ เวลาประมาณ เกือบสี่โมงแล้วนะครับ เกือบสี่โมงเย็นนะครับ เอาคันนี้มารีวิว มารีวิวปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยวันนี้พอดีนะ ก็เลยมาเสิร์ฟรถสวยๆ สไตล์ครอบครัว SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับ จากราคาหลักล้านเหลือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะฮะ Toyota innova crysta สองจุดแปด จี Auto สองพันสิบเจ็ด หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซล นะฮะ เดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องนะครับ โชว์ห้องเครื่องกันหน่อยสำหรับคันนี้นะครับ ห้องเครื่องสปาแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ จะสวยงามขนาดไหนนะครับ ห้องเครื่องสปาเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวตามไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่ครับ คอนโซลด้านหน้าบริเวณฝั่งคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารแถวหน้านะครับ สวยงาม นะ มีความเป็น luxury ในสไตล์ SUV น่าใช้ น่าใช้ นะครับ ไปดูห้องเครื่องครับผม ตามมาเลยครับ เอาละครับ เปิดห้องเครื่องเรียบร้อยนะ สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องของเจ้า innova crysta สองจุดแปด จี Auto Diesel คันนี้กันนะครับ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รายละเอียดตัวห้องเครื่องก็สปาเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องสวยเลยนะฮะ เป็นเครื่องตัวบล็อกเดียวกับ Fortuner เลยนะฮะ เครื่องยนต์ดีเซล นี่เลยครับ สวยงาม นะครับ สวยงาม เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้ นะครับ คานหน้าเดิมๆเลยนะ คานหน้าเดิมๆนะครับ รายละเอียดตัวโค้ดต่างๆเดิมนะฮะ รอยกัดสีจากขอบยางต่างๆอยู่ครบหมด นะครับ หม้อน้ำเดิมนะ เครื่องยนต์ใส นะครับ เครื่องยนต์ใสสะอาดเลย นะครับ กรองอากาศนะครับ เอ บี เอส นะฮะ ปั๊มเบรกด้านในนะครับ อยู่ครบเลย เครื่องใสนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยผ่านะฮะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึม นะ เครื่องไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ หม้อพักต่างๆสมบูรณ์นะครับ รวมไปถึงฝากระโปรงนะฮะ นี่คือเดิมเลยนะครับ น็อตเดิมๆนะฮะ ไม่มีขยับเลยนะฮะ เหลี่ยมน็อตคมเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีขยับเลย ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ การันตีรับประกันนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับเครื่องกับสีมาแต่อย่างใดนะฮะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เป็นรถใช้งานมือสองเกรด A นะคำว่าเกรด A หมายถึงรถสภาพเดิม โครงสร้างเดิม นะครับโครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีดัดแปลงไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำตัดต่อกับเครื่องผิดกฎหมายนะครับแล้วก็เล่มนะครับไม่มีชำรุดสูญหายนะครับเป็นเล่มเดิมๆนะฮะองค์ประกอบโดยรวมของตัวรถสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ พร้อมในการซื้อขายนะฮะรวมถึงในการจัดไฟแนนซ์นะครับถ้าเล่มชำรุดสูญหายเนี่ยธนาคารนะครับซึ่งเป็นสถาบันการเงินหลักๆในการจัดไฟแนนซ์จะไม่รับแน่นอนนะครับเพราะท่านมั่นใจเลยว่ารถที่เราเข้ามานะครับรถสวยคัดเกรด เอ ทุกคันนะครับมั่นใจได้เลยนะโดยมีสถาบันการเงินชั้นนำนะครับ ทุกแบงค์เลยนะครับผมรองรับอยู่นะครับรองรับอยู่นะครับตามเงื่อนไขของแบงค์นะครับลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะฮะฟรีดาวน์นะครับแล้วก็มีตัวดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับผม รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสี่ปีก็เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เองนะครับดอกเบี้ยพิเศษ นะครับตอนนี้มีแคมเปญเฉพาะ dealer นะครับที่เป็น dealer ใหญ่ๆนะครับ นี่ครับตัวเพจเดิมๆนะครับเพจเดิมๆเลยนะฮะ นี่ครับเพจเดิมๆชัดเจนตัวโค้ดตัวเลขต่างคมชัดนะครับผม นี่ฮะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ออโต้ นะครับเป็นตัว สองจุดแปด จี ออโต้ นะครับตัวนี้ จากราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับวิ่งใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลดีเซลนะครับ สองจุดแปด ดีเซลออโต้ ปี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะรถโครงสร้างเดิมๆก็ดูรายละเอียดรอบคันกันไปแล้วทั้งภายในภายนอกห้องเครื่องนะฮะก็โชว์เกือบจะทุกซอกทุกมุมเลยนะครับใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก Toyota Innova Crysta สองจุดแปด จี Auto สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัวดีเซลจากราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับเหลือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรถใช้งานเดิมๆนะครับวิ่งไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลไม่มีกลับไม่มีกอใหม่นะฮะน่าใช้งานนะครับ รถ SUV เจ็ด ที่นั่งสำหรับครอบครัว ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาทางช่องทางนี้ได้เลยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะฮะด้านล่างนี้นะครับทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ แอท ไซน์ หก สอง ห้า วาย แอล ยู แอล อี นะครับ แอท ไซน์ มีแอดนำหน้านะครับ หก สอง ห้า วาย แอล ยู แอล อี หรือว่าคลิกเข้าไปที่ลิงก์ไลน์กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะฮะสามช่องทางนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยถ้าใครสนใจอยากจะโอนจองนะครับโอนจองล็อกรถไว้เพียง ห้าพัน บาทแล้วก็เตรียมเอกสารนะครับรอที่ต่างจังหวัดได้เลยนะครับ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะครับอนุมัติรับรถภายในสามวันนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับวันนี้ผมมารีวิวรถเข้าใหม่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะ เป็นรถที่น่าใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็เหมาะกับครอบครัวในยุคแบบนี้นะครับราคาประหยัดนะครับ สองจุดแปด จี ดีเซลจากราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน เหลือ หกแสน กว่าบาทเองนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเหมาะกับครอบครัวนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครไม่พลาดทุกคลิปรถสวยนะฮะอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะมีอัปเดตทุกวันนะครับเสิร์ฟให้ทุกวันเลยสำหรับรถสวยๆนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ท่านที่ติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ